พูดดัง
พูดดังๆ
ชื่อนางประชุมอัตพงศ์ค่ะ
คุณประชุมอัฐพงศ์นะคะ
ค่ะ
มีปัญหาเรื่องแท้งเด็กหนึ่งคน
ค่ะ
หลุดเองหนึ่งคน
ค่ะ
แล้วก็พาไปทำแท้งอีกหนึ่งคน
ค่ะ
รับมาหนึ่งขันค่ะเป็นขันอะไรคะแม่
ค่ะ ขันห้าจ้ะ
ขันห้าค่ะรับกับใครคะแม่
ท่านเทวดามีแท้งโดยธรรมชาติหนึ่งคนไปทำแท้งหนึ่งคน
กับร่างทรง
แล้วก็ช่วยคนอื่นไปทำแท้งอีกหนึ่งคนยังอยู่ครบหรือเปล่าสามรายการนี้
ยังอยู่ท่านเอ๋ย อยู่ด้วยเลยตลอดนั่นแหละหนอ ไม่ได้ไปไหนหรอกเอ๋ย
เด็กสามคนยังอยู่ไปรับขันมาหนึ่งขัน
รับกับร่างทรงค่ะหลวงพ่อ
ทำอะไรกัน
นะ
รับกับร่างทรงค่ะ
เล่าแล
ร่างทรง
ค่ะ ขันอะไรนะ
เป็นขันอะไรจ๊ะ
ขันห้าค่ะ
ขันห้าค่ะ
ขันห้าตามร่างทรงว่ามา
ไม่มีอะไรหรอกท่านเอ๋ย
อ่าไม่มีก็ตัดออกไปเด็กอยู่ล้วนๆเลยใช่ไหม
ใช่แล้วนั่นแหละนะ
ปัญหาชีวิตมีอะไร
มีปัญหาอะไรคะแม่สุขภาพการงานการเงินหรืออะไรคะ
จะถามเรื่อง สุข สุขภาพของพวกเอ่อลูกๆอะไรเงี้ยค่ะ
ตัวเอง ตัวเองค่ะเอาแค่ตัวเอง
ตัวเองนี่
ไม่มีปัญหาอะไรเลยอยากจะให้เด็กไปเกิด
ตัวเองทั้งหมดค่ะ เก่า
จะได้ไม่ต้องมีเวรมีกรรมต่อกันท่านเทวดา
เด็กสามคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ชายหรือหญิงกันเล่าแล
ผู้หญิงผู้หญิงหรือผู้ชายไม่รู้นะคะตั้งแต่เล็กๆมา
จำไม่ได้ไม่รู้เลย
ตั้งแต่เล็กๆ
เดี๋ยวก่อนนะ
เด็กสามคนนั่นเอ่ย
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
สี่สิบห้าวันเลยนั่นแหละหนอ
อ้าวสี่สิบห้าวันพร้อมหรือเปล่าเธอ
สี่สิบห้าวันพร้อมบวชไหมคะคุณแม่
พร้อมค่ะ
บวชได้เมื่อไหร่คะ
ภายในสิ้นเดือนนี้ค่ะ
ภายในสิ้นเดือนนี้พร้อมบวชค่ะ
สิ้นเดือนเมษา
สิ้นเดือนเมษายนนี้นะ
ก่อนค่ะ
ก่อนค่ะ
อ่าก่อนสิ้นเดือนเมษา
ค่ะ
ครับหลวงตา
ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่ออะไรครับหลวงตา
ใช่
ชื่ออังกฤษครับ
อังกฤษค่ะ
อาทิตย์เหรอ
อังกฤษค่ะอังกฤษ
อัน อังกฤษ
อังกฤษค่ะ
โอเค
ผู้หญิงผู้ชายค่ะ
อังกฤษและอะไรต่อ
แล้วก็น้องผู้หญิงชื่อหนูนา
ผู้หญิงชื่อหนูนาค่ะ
ชื่อหนูนา
หนูนาตามด้วย
น้อยนา
น้อยนาค่ะ
หนูนาน้อยนา อ้าวหนึ่งชายสองหญิงเหรอ
ค่ะ
หนึ่งชายสองหญิงค่ะคุณแม่
อ้าว กินอะไรกันบ้างบอกมาเลย
กินได้หลายอย่างเลยค่ะหลวงตากินอะไรก็ได้ค่ะ
อะไรก็ได้จัดไปคันน้ำหนมที่เซเว่น
ได้ค่ะ
อ้าว เสื้อผ้า
อาชุดนักเรียนค่ะ
ชุดนักเรียน
ชุดนักเรียนทั้งสามคน
สามคนค่ะ
โอเค ปล่อยสัตว์
ไปค่ะหลวงตา
เอาอะไร
ปลาหอยของห้าโล
ไว้ผมห้า
ขมห้า
ปลาหมอสิบ
ปลาหมอสิบค่ะ
ปลาไหลสิบค่ะ
ปลาไหลสิบค่ะ
หมอสิบไหลสิบ
ค่ะ
โอเคสังฆทานกี่ชุด
สังฆทานสองชุดค่ะ
สังฆทานสองชุดค่ะ
โอเคเปล่า
จ้ะจ้ะ
โอเคไหมคะแม่
ตุ๊กตาสองตัวกับรถหนึ่งคันค่ะ
จ้ะพร้อมค่ะ
ตุ๊กตาสองตัวกับรถหนึ่งคันค่ะ
ตุ๊กตาสองตัวรถหนึ่งคัน
ค่ะ
จัดให้ไปเลย เรียบร้อย ดีมากที่ยังไม่ได้ทำอะไร หรือทำไปแล้ว
ทำแล้วค่ะ
แต่เขาไม่รู้ตัว
รู้ค่ะแต่ไม่พูด
รู้แต่ไม่พูด ยังทนได้
ค่ะ
ยังไม่หนักหนาสาหัสสากัน
หนักค่ะ
ยังใช่ไหม
หนักค่ะ
หนักแล้วเหรอแต่ไม่รู้
ค่ะ
แต่ยังไม่รู้ตัว
แสดงว่ามีจิตเขาเรียกว่าอดกั้นอดทนได้ดีเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
จำไม่ได้
ใช่ค่ะ
<laughs> สมองลืมเลือนไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ทุกจนหายทุกจนจำไม่ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
อ่าอ่าตามนี้ อ่ะก็เข้ามาแล้วก็เลิกแล้วกันไปตามนี้
เอาเรื่องของแม่คนเดียวก่อนนะ
สาธุ
ถามคนเดียว ค่ะ
บ๊ายบายไปได้
เมื่อไหร่คะหลวงตา
ไม่มีอะไร
ก่อนสิ้น
ก่อนสิ้นเดือนเมษาค่ะ
เมษาแหละเมษานี่แหละไป
มาปฏิบัติ
ไปไปปลายเดือน
ค่ะ
มาปฏิบัติกี่วันนะ
บ๊ายบาย
สี่สิบห้าวันค่ะ
สี่สิบห้าวัน
อย่าไปทำ
ไปจดเลยแล้วใช่ไหม
อย่าไปทำเขาอีกนะ
ค่ะ
จ้า
ขอบคุณค่ะแม่